สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งทานอาหาร Santana Row ที่เมืองซานโฮเซนะฮะ อยู่ในช่วงโควิด ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะก็จะตั้งเต็นท์ข้างนอก ร้านอาหารจะตั้งเต็นท์ข้างนอก แล้วก็แยกโต๊ะห่างพอสมควรแล้วก็ทานอาหารกันนะครับคนก็ยังใส่แมสกัน เดินนะก็เป็นช่วงวันวันหยุดช่วง Thanksgiving มันหยุดนะฮะที่นี่ Thanksgiving เราเดินไปดูเรื่อยๆครับ ก็มีต้นคริสต์มาส มีการแต่งไฟอะไรเยอะนะฮะ ตามต้นไม้ คนก็เริ่มที่จะซื้อของสำหรับคริสต์มาสนะฮะ เป็นเทศกาลซื้อของ เตรียมตัวซื้อของกันนะครับ ถ้าไม่ทราบว่าปีนี้จะ จะขายจะขายของได้เยอะมากขนาดไหน เพราะว่าเป็นช่วงโควิดคงไม่เยอะมากเหมือนปีที่แล้วแน่ๆนะครับ เพราะว่าคนก็ไม่สามารถที่จะมาจัดปาร์ตี้คริสต์มาสปาร์ตี้รวมกันได้เยอะๆนะฮะ คงจะทำกันได้เป็นจำนวนน้อยนะครับ เพราะว่าก็มีกฎออกมาไม่ให้มีการชุมชุมนุมกันมากๆร้านอาหารส่วนมากก็ข้างในทานอาหารไม่ได้ต้องมาทานข้างนอกกันนะครับ ข้างบนก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดให้คนอยู่นะฮะ ข้างล่างก็เป็นร้านอาหารลักษณะนี้ครับ ก็เป็นร้านสำหรับสั่งรถเทสลานะครับ มีหลายสีให้เลือกก็คือมาสั่งที่นี่แล้วก็จะทำแล้วก็เราก็ไปรับนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้ออเดอร์แล้วเขาก็จะทำรถของเรานะครับ ราคาคงเริ่มต้นประมาณ สี่ห้าหมื่นเหรียญขึ้นไปนะครับและนี่เป็นโรงงานเทสลาครับ แต่เมื่อกี้มองไม่ทันนี่จะเห็นป้ายเทสลา
มันมันใช้แบบ twenty-four seven มันไม่ทันหลับอะ
เทสลาเห็นไหมครับเทสลา อยู่ที่ซิลิคอนวัลเลย์ครับ
They work very hard, right?
มีหลาย โรงงานติดๆกัน ครับ
Also the job, yeah.
นี่เรามาถึงเมือง Oakland ครับ Jack London Square ติดกับชายทะเล ใกล้ๆซานฟรานซิสโก
High five.
ก็ตอนนี้ประมาณเริ่มมืดแล้วครับ ประมาณเกือบห้าโมง
ห้าโมงอ่ะมืดแล้วนะแค่โอ้ห้าโมงตรงพอดีอีกห้านาที
ก็มีต้นคริสต์มาส หาที่จอดนะ
หมามืออยากได้เลยอะ
Christmas tree ด้านนู้นครับ ต้นคริสต์มาส มีเรือจอดติดทะเล สวยดีครับ
มอลลี่ไปยืนกับพ่อแม่ไหม I know they all doing the thing. อ่ะมอลลี่อ่ะ
มี lighthouse ตรงนู้นด้วยไฟปั๊บปั๊บ
อยู่เลยจ้ะ เอามอลลี่ stand stand up.
อากาศก็เย็นพอสมควรแต่ไม่เย็นมากไม่มีลม
ให้เข้ากันอ่ะโอเค one two one two three อ่ะป้อง
เดินลงมาดูครับ มีเรือคายักด้วย มี surfboard paddleboard เรือสวยๆเขาก็ต้องมาเสียค่าจ้างจอดที่เนี่ยครับ
มอลลี่อย่ามอลลี่ don't go.
ครับนี่ก็มาจอดเสียค่าจอดค้างคืน
ไปอยู่ไม่ไม่ฟังแล้ว
เรือคานู คายักนี่อาจจะให้เช่าก็ได้ครับ แต่มันตอนนี้ก็ปิดแล้วครับ ให้ให้คนเช่าก็เป็นธุรกิจที่ดีครับ เพราะตอนนี้น้ำน้ำมันอยู่ใน อ่าวนะน้ำมันไม่ได้ คลื่นไม่มีฮะ ก็เหมาะสำหรับพายเรือเล่น อันนี้ก็เป็นแบบว่ายืนเอาไม้พายยืนฮะ แล้วก็ไม้พายพายได้ ใช้วิธียืนเอา อันนี้ก็นั่งคนู เป็นมุมอีกมุมหนึ่งสวยดีเหมือนกันครับ รถไฟกำลังมาครับ รถ Amtrak มาจอดครับ ก็ดีฮะใกล้เลย จอด ร้านอาหารตอนกลางคืนต้องมานั่งข้างนอกกันครับ ก็สวยดี เขาห้ามนั่งข้างในครับ คนก็มาเสิร์ฟข้างนอก ก็ใส่ไฟก็ทำเรียบร้อยดีเนาะ ก็สวยดีฮะตอนนี้ กำลังสลัวสลัว ส่วนมากก็เป็นร้านอาหารนะที่เปิดเนี่ย จริงๆร้านนี้เป็นร้านไทยอาหารไทยครับไม่ทราบตอนแรก เนี่ยครับร้านไทยครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ Farmhouse Kitchen แต่เป็นร้านคนไทย ก็ยินดีด้วยเนาะมาเปิดแถวนี้ ใช้ได้เลยนะครับ ต้นคริสต์มาสสวยครับสว่างมาก มืดแล้ว